หมอเหมี่ยวคะภูมิคุ้มกัน RSV กับวัคซีน RSV เนี่ยมันต่างกันไหมคะ
คลิปนี้มีประโยชน์กด save กดติดตาม กดแชร์กันไว้นะคะ คือตอนนี้ในไทยนะ ถ้าในเด็กเนี่ย2 ขวบปีแรกอะเราจะฉีดภูมิคุ้มกันสำเร็จรูป RSV ส่วนวัคซีน RSV เนี่ยฉีดในคนท้อง 6 เดือนขึ้นไปและผู้สูงอายุอายุประมาณ 50 ปีขึ้นไป ภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปกับวัคซีนต่างกันยังไง ในเด็กอะยังไม่มีวัคซีน RSV เพราะว่าจากการวิจัยจากการศึกษาเนี่ยร่างกายเด็กอะยังไม่สามารถที่จะสร้างภูมิคุ้มกันหลังจากฉีดวัคซีนมาได้วัคซีนเนี่ยกระบวนการก็คือเราเอาเปลือกของไวรัส RSV เนี่ยไปสร้างเป็นวัคซีน แล้วมาฉีดลูกๆทำให้ลูกๆเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าแอนติบอดีเพื่อมาต่อสู้กับเชื้อโรคใช้เวลาเกือบ2 อาทิตย์กว่าร่างกายลูกๆอ่ะจะสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมา แต่จากการวิจัยเนี่ยเด็กยังไม่สามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ดีขนาดนั้น เพราะฉะนั้น 2 ขวบปีแรกในไทยอ่ะเราจะฉีดเป็นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปที่เป็นแอนติบอดีที่เวลาเราติดไวรัส RSV มาปุ๊บ ฉันจำเธอได้แล้วสามารถป้องกันลูกได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นภูมิคุ้มกันสำเร็จรูปในลูกๆ 2 ขวบปีแรกสามารถป้องกันเชื้อไวรัส RSV ดีมากค่ะสำหรับคนท้องและผู้สูงอายุ 50 ปีขึ้นไป ฉีดเป็นวัคซีน RSV นะคะ ใครสอบถามก็สามารถติดต่อมาได้ที่คลินิกเด็กหมอเหมี่ยวค่ะ ส่งสมุดวัคซีนมาดูได้ค่ะ